เอาล่ะคุณผู้ชมไปช่วยกันบอกบุญหน่อยค่ะ
อืม
ที่จังหวัดอ่างทองนี่นะมีจิตอาสาใจดีใจบุญนะแต่งชุดไทยแล้วก็เดินไปบอกบุญว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยช่วยกันสมทบทุนไปบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์และเด็กกำพร้าที่วัดพระบาทน้ำพุกันหน่อยค่ะ
ครับ โอ้
นี่มาเป็น
เห็นแล้วน่าชื่นชมนะ
ใช่แล้วเป็นขบวนเป็นคณะอันมาเลย
อะฮะ
นะคะมากันหลายคนด้วยไม่ใช่คนเดียวใส่ชุดไทยเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องกันเต็มแถมมีหน้ากากอนามัยเข้าชุดด้วยอันนี้ดีมากๆนะคะเขาเดินกันมาบริเวณตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะเป็นกลุ่มจิตอาสาชุดไทยวัยเก๋า
อืม
โครงการสยามปันสุขเป็นสะพานบุญเพื่อชีวิตที่ยังมีความหวังของผู้ป่วยโรคเอดส์และเด็กกำพร้าวัดพระบาทน้ำพุค่ะก็เดินบอกบุญผ้าป่าให้กับประชาชนพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดโดยหนึ่งในจิตอาสาที่อยู่ในขบวนนี้ก็คือนายณรงค์บุญสิริอายุ 60 ปี ท่านบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นจิตอาสากลุ่มชุดไทยวัยเก๋าได้รับใช้หลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุมายาวนานแล้วล่ะก็เลยขอมาเป็นสะพานบุญบอกต่อบอกบุญผ้าป่ารับบริจาคเงินสิ่งของผักปลาอาหารไปช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์ที่มีจำนวนมากถึง 2,000 คนน่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีเด็กกำพร้าที่รักษาตัวในวัดพระบาทน้ำพุด้วย
ครับ
ซึ่งพูดถึงวัดพระบาทน้ำพุหลายคนก็ทราบดีนะคะว่าที่นี่เนี่ยก็มีการดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์และเด็กกำพร้าจำนวนมาก
อา
แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าขาดแคลนทุนทรัพย์อยู่เพราะว่ามีผู้ป่วยอีกหลายคนเลยที่ต้องการความช่วยเหลือ
จริง
ทางคุณณรงค์และเพื่อนๆเองก็พร้อมที่จะเป็นจิตอาสานะคะที่จะช่วยเป็นสะพานบุญก็เลยใส่ชุดไทย
อืม
มาบอกบุญเพื่อให้คนที่มีจิตศรัทธาหรือว่าแบ่งปันช่วยเหลือน้ำใจกันได้เนี่ยก็ได้ทำบุญร่วมกันนะคะก็อนุโมทนานะ
ครับ อ้าวอนุโมทนาสาธุนะอ้าวจริงๆนะคุณผู้ชมสำหรับที่วัดแห่งเนี้ยถ้าอยากจะทำบุญเนี่ยไป
ค่ะ
search หาเอาก็ได้ในอินเทอร์เน็ตนะ
ค่ะช่วยได้หลายวิธีจะเป็นเงินเป็นสิ่งของเป็นกำลังใจก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะร่วมบุญกันด้วยนะ